เขาร้องเพลงยังไงลูก
Da ist noch ein Tannenbaum.
<laughs>
Da kann kämpfen.
อะไรนะ
Gar nicht.
เดี๋ยวเขาคลี่ต้นไม้ก่อนเขาคลี่ต้นอันนี้ก่อน คลี่ใบมันออกกันจ้ะคริสต์มาสต้นมันเป็นบ่ได้ซื้อต้นสดซื้อต้นพลาสติกไว้จ้ะมันจังใส่ปีหนึงก็บ่ต้องเอาทิ่มเนาะจ้ะปีใหม่มาเขาก็เอามาใส่คือเก่า
Der ist noch ein Tannenbaum. Mama, wir haben noch einen Tannenbaum.
Ja.
Den haben schon aufgehängt.
Ja. เดี๋ยวนี่ลายร้องเพลงเขาร้องยังไงโอ้ท่านนั้นบ้า
Mama.
ฮะอะไรได้ยินเสียงใครที่บ้าน
Mama, da unten ist
ไปเอากรรไกรมาให้แม่ตัดนี่ด้วยเร็วๆขุนไปเอากรรไกรมาให้แม่ตัดนี่
Ich will,
ไปเอากรรไกรมาไม่ต้องไปอันนี้เลยไปเอากรรไกรมา
Geschenk von dir.
อืม คุณเพิ่นถาจ้ะถาคริสต์มาสได้ของขวัญ <laughs> ของขวัญนี่เอามาว่างใต้กกใหม่ว่าใดๆแล้วนี่จ้ะถาใกล้ๆมือว่าสันพระท่านสิแก่เบิดเอ้ยสวนนอกบ้านกับบ่มีผักดอกพี่น้องผักเอาออกเบิดแล้วจ้ะ
Ja,
หลังบ้านจ้ะ ลาดปูนไหม
Ich
บ่มีผักหยังแห้ง
Weihnachten. Heute ist Weihnachten.
อากาศเย็นเฮ็ดหยังบ่ทันได้ๆจ้ะ
Ich will das hier.
ฮะ
Ich will das große hier.
อย่าเพิ่งโอ๊ตอันนั้นแมงเสียบไม่ได้
Ich will laufen.
มันต้องตัดอันนี้ก่อนแขวนตรงไหน
Nee.
แขวนตรงนั้นเหรอมันจะอยู่ ดาว หาอะไรท่าน
Mama,
อืม
das ist der größte überhaupt.
อืม
Können die machen? Dann können wir auch die machen. Können die machen? Da die Mann! Da die Mann! Ma, da die Mann! Da die Mann!
เดี๋ยวนั่นมันต้องเอาไว้ข้างบนลูก
Ist das der Stern?
เดี๋ยว
Mama, jeder hat
อืม
Ich will machen. Ich will das hier machen. Mama, habe ich schon aufgehängt.
อืม
Soll ich schon mithelfen?
อืม
Ich wollte Die.
ออกไปก่อน
Mama, wir machen diese. Können wir jetzt einen Stern machen? Können wir jetzt einen Stern?
อืม
Helfen. Ich mach meine Arbeit.
อืม
Und die Seite?
Ja.
Ich habe so Karten.
อืม
So mir Karten. So mir Karten.
ได้ไหมลูก Das Ding ist zu klein. อืม นั่งลงนั่งลงลูกทำแถวนะแซมแซมไปนะ
Jonas ช่วย
โอ้ยปากไม่ได้นั่งลงทำเสียบลูกเล็กๆตรงนั้นมาหล่อนคล้ายนะ Sitzen แล้วก็ใส่ไอ้คล้ายน่ะมันลงไปนะ ซ่อมได้นะ Wo ist Marlon? Hier, hier. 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 คุณมาช่วยแม่ทำหน่อยสิลูกแล้ว
Mama? Warum?
นี่กว่าผมมาช่วยกันทำ
Ich will meinen Kranken richtig machen. Das ist so halt bei mir.
แม่มาช่วยแม่ทำหน่อยนะฮะทำแต่บ้านรก
Ich kenne schon O-Karten.
ฮะ
Ich kenne schon O-Karten. Die sind O-Karten.
ทำบ้านรกแล้วไม่มาช่วยแม่ทำเลยนี่
Morgen. Wir müssen morgen weitermachen.
Diese Farbe
Haben nicht heute.
เอาแขวนตรงไหนลอง
Heute ist Lehrer bei mir. Was macht ihr?
เอามันรอดิ ถามมันระบอกมันจะไปน้ำกู
Njam, njam.
Also, ab nächster Woche muss ich Stick abholen, nach Hause mitnehmen.
Zu uns?
อือฮึ
Ja!
บ่มือเลยยางถอยหลัง
Alle, aber ich will auch.
Also ab Montag.
Aber bei euch will ich aber nicht schlafen.
นี่มันที่หาดิ
Aber bei euch will ich nicht schlafen.
Mama, ab Montag oder wie?
เฮ้ย
Also ab übermorgen.
Also morgen kommt Nikolaus, ja? Hast du schon Stifte draußen gestellt?
Auch noch nicht sauber gemacht.
Aber was? Hast du da keine Stift?
Doch.
Kommt der Nikolaus, wenn ohne Stifte da vorne der Haus da vorne stehen vor der Tür, dann kommt der Nikolaus nicht vorbei.
สีงามบ่จ้ะ
Ich mach die morgen sauber. Schnell. Mit Seife und mit Wasser.
มาร่อนเอาปักตรงนี้หน่อยลูก
Mhm. Ja.
เอง
โอ้ยแต่ไม่นานแล้วเขาหนูสิเฮ็ดแล้วก่อน
Nam, nam.
Die Schleife ist zu klein.
หืม
Die Schleife.
Was hast du die Karte? Spielen wir?
หืม
Bonbon มัน
Lutscher.
บังอันนี้วะนะ บังอันคริสต์มาส บังติ้งคริสต์มาส อันนี้ก็เอาคู่กันไว้สัน จ้าสิเอาอัน เอ้าหลุดซ้ำ สิเป็นหู เราก็ไปเสียบแขวนเอาเนาะจ้ะ นี่ก็หลุดซ้ำ ใส่ไหนดี
เนี่ย
ว่าแฮหมดแม่ยายม่อนเขาขึ้นเรือนใหม่บ่ หรือจั่งใด
หืม ผู้ใดเป็นเรื่อง
มันแม่ยายม่อน
เงื่อนมาอยู่ใส่อีก
จัก ถ้าเราก็สิดึงอันนี้ทีละเส้นพี่น้องดึงทีละเส้น ดึงแล้วก็พาดทีละเส้นเนาะจ้ะ พี่น้องดึงทีละเส้น ห้อยไว้ซื่อๆก็สิเป็นวิ่งวิ่งวิ่ง
บ่ซื้อผ้าสากมาติดข้างหลังบ่เอาแบบ บุ้งบิ่งบุ้งบิ่งจัง ผ้าสาก
เปิดไฟขึ้นน่ะมันก็เปิงแล้ว
บุ้งบิ่งบุ้งบิ่งเหลี่ยมมากเอาของมาให้เยอะๆเข้าใจไหมถ้าไม่ร้องเพลงนี้ไว้นะมันไม่เอาของมาให้นะลูกของขวัญน่ะอยากได้ไหมของขวัญน่ะ
Nein.
ไม่อยากได้เหรอ
Klar nicht.
โอเคโอเคโอเคว่าเดี๋ยวฉันลองดู
ไปเบิ่งไว้เนี่ย เฮ็ด3 ชั่วโมงพี่น้อง คริสต์มาสน้อย
ยิ้มด้วย ยิ้มหาป้าด้วย ยิ้มหาป้าด้วยเนี่ย
สวยไหมลูก สวยไหม
Ja.
โอ้ ใครทำ คุณช่วยแม่ทำไหม
Ja.
เนี่ยช่วยแม่ทำจริงๆอ่ะ โอ้ย
Aber ich
ทีนี้มันเดี๋ยวมันก็มีของขวัญมาอยู่ใต้ต้นไม้
Mit ohne ist es, mit ohne,
เอาไปกอดไหม
wir fahren es mit ohne. Da ist noch ein Lutscher.
ยัง
เอาพี่น้องในที่สุดก็แล้วแล้ว 2-3 ชั่วโมงนั่งพอมแพมพอมแพมอยู่ผู้เดียว
Mama, Mami, kann ich jetzt?
ขอบคุณได้หลายได้อพี่น้องเด้อรักษาสุขภาพจ้า ขอบคุณครับก่อน
ได้แล้วเชื่อพี่โอ้กู
Mama, kann ich noch?
โอ้ย เอ็มเต็ม พอดีกลับบัดนึง
แม่มาล่อนล่องเสือเพิ่นว่าตัวใหญ่ได้พี่น้องที่แรกใส่เข้าไปพอดี อีคือแต่ว่า เออเบิ่งคือจอยเลยเพราะว่ามันบ่อันนี้นะอยู่
เออ มีการเบิ่งคือจอย
เอาต้องมาเบิ่งอยู่ดิเบิ่งแหละคือจอยเลยดูดีน่ะ
ว่า
เอ
เบอร์สม้องจริง
ย คักคักคัก
นี่ คุณแล้ว
เบิ่งคือจอย
คือจอยเล่นบ่
เออ มันปิดแบบว่าต้องที่แฉกขางมันสิแทนที่มันบ่งุ่มเขาไง
มันสิบ่
มันงามไง เออ
เบิ่งคือจอยซื่อแต่บ่จอยเห็นบ่ เบิ่งคือจอยเห็นบ่เออมันก็งามงามงาม
บ่ได้กระจอกเด้อ
Danke danke ขอบคุณค่ะโอ
เบิ่ง้คือจอยอีหลีได้หลัก
ย บ่
เออ
ของสมนาคุณจาก
ให้ไปหับหลาน
แม่คุณเทศ ข้าไปหับลิง
สุดยอด